วัย สี่สิบ แล้วนะคะ จะบอกว่าผิวพังร่างพังมากๆเลยนะคะ ของแบบนี้มันมาตามวัยนะ เลี่ยงกันไม่ได้ต้องเจอกันทุกคนนะคะ ต้องมีตัวช่วยนะคะ เสริมสร้างร่างกายซึ่งมันช่วยได้จริงๆค่ะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ยู collagen ค่ะ ตัวนี้เป็น pure collagen เกรดพรีเมียมนะคะ เขาใช้ส่วนผสมนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดค่ะ และผลิตโดยโรงงานผลิต collagen อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นผู้นำด้านการผลิต collagen มานานกว่าร้อยปีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าปลอดภัยค่ะ จริงๆเนี่ยปุ่นทาน collagen มาหลายตัวแล้วนะคะ แต่ว่าที่เลือกทานตัวนี้เพราะว่าเขามี collagen complex ค่ะ ซึ่งเป็นการรวมกันของ collagen ถึง สี่ ชนิดเข้าไว้ด้วยกันเลย ถือว่าเยอะกว่าที่เคยทานมาเลยนะคะ ก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการเสริมในส่วนที่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างได้น้อยลงค่ะ และตัวเนี้ยเขาให้ปริมาณ collagen มากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเลย และอีกหนึ่งความพิเศษนะคะ คือเขาใช้ collagen dipeptide ลิขสิทธิ์เวลเน็กซ์ค่ะ ที่ขึ้นชื่อว่าดูดซึมได้ดีที่สุดในโลก จัดว่าพรีเมียมเลยค่ะ คือทาน ยู collagen หนึ่งช้อนนะคะ เทียบเท่ากับการทาน collagen ทั่วไปถึง สิบ ช้อนเลย ทานแล้วเห็นผลไวค่ะ เหมาะมากนะคะกับคนวัย สี่สิบ แบบปุ่นนะคะ ที่ชอบมีปัญหาปวดเข่านะคะ บางทีก็งงว่าเฮ้ยทำไมเราปวดเข่าหนักมากนี่เราแก่แล้วหรอ และก็ยังมีอีกหนึ่งปัญหานะคะ นั่นก็คือผิวแห้งเกิดริ้วรอยได้ง่ายมาก ไม่เหมือนตอนสาวๆค่ะ ยูตัวนี้นะคะเขามีตัวช่วยเพิ่มการดูดซึม collagen ได้ดีด้วยค่ะ เพราะว่ามีวิตามินซีสูง จะช่วยเสริมการทำงานและเพิ่มการดูดซึมร่วมกับ collagen ได้อย่างดีมีประสิทธิภาพค่ะ ทานเป็นประจำต่อเนื่องนะคะ จะช่วยลดอาการปวดข้อแล้วก็ผิวกลับมาเนียนนุ่มชุ่มชื้นภายใน สี่ สัปดาห์ค่ะ ใครที่ทาน collagen อยู่หรือว่ามองหาตัวช่วยดีๆสำหรับคนวัย สี่สิบ แบบเราๆนะคะ ลองไปหามาทานกันดูนะคะ ยู collagen กระปุกนี้ตอนนี้เขาจัดโปรลดอยู่นะคะ เหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคาดีงาม ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ